เกือบขาด
พูดนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยู่
จังสีบ่
โอ้ ซ้ำขาตัวนี่ บ่ถึงสิบโลก็เกือบ โอ้ ปล่อยมันมันสิไปใส่
พูดนั่นน่ะ บ่มันสิมันสิดึงเขาฟังเข้าไปดึงสายเอาค่อยซ้ำเอา
ให้มันเมื่อยก่อนให้มันเมื่อยก่อนซาซาสิบ่เมื่อยง่ายดอกง่ายแฮง
ไปไหม เต็ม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 เป่าบ่
มันหันหน้ามาใส่กลางหลังเลย
เจ้าเจ้ายิงอยู่นี่บ่
นี่ยิ่งอยู่หน้าคางคอปูนนี่ ใส่กลางหลังเลยมันบ่หันข้าง
สายจักเมตร
สามสิบ
สายสามสิบเมตรครับนั่นน่ะ
เออ
กระพงบ่
บ่แม่นกระพง
ไปยังเกาะ
บ่ฮู้แต่ว่าบ่แม่นกระพงแท้
ถือแล้วครับนั่นน่ะ
หลังหนาๆ
โอ้ย
เก็ดเก็ดน้อยๆ
เก็ตทีวะ
เก็ดทีที
โตโมน
โตโมน
นั่นเขาว่าเลี้ยวป้ายังวะ
ฮู้
งงเงงได้เพิ่นนี่
งงางงางว่า
ไอ้คอยได้สัตว์เสือ
พูดไปแล้ว
สันน้ำเลยวะ
อุ้ยมือสั่นบ่ทันหายที่
มาตัวเดียวบ่ปกติมาฝูง
มาตัวเดียว ที่แรกเพิ่นไล่ลูกปลาอยู่พูน บัดไก่เข้ามาไก่เข้ามาเพิ่นสิมาประตู
จะว่ามันสีลอกเอาฟังบ่คือว่าสีหลากกลาง
เขา เขาเขา นั่นน่ะตัวเฟื่อฟังแล้วเพิ่นเมื่อย ให้มันเมื่อยก่อนจังไปนำเอา
มันสิเอาไปผ่านดินดิล่ะมันสิไปผ่านกุ้งใหม่ดินได้บัดนี้
ดิ้นก็ให้มันดิ้นมันเมื่อยเองมัน
กะว่ามันเข้ากามแม่นบ่
เออ
กามบ่กะว่า
กลางหลังเลย อู้ยังสั่นอยู่
เฮ้ยข่อยกะสั่นน้ำยังวะ <laughs> ว่าแล้วไอ้เบาตกได้สั่น
เมื่อยแล้ว
ไปบ่
เมื่อยแล้ว
อ้อมไปเบิ่งทางพุ่นบ่เฮา
เดี๋ยวเอาเอาเอาสอนใส่ไอ้ ปอกเขียวมันก่อน เฮายิ่งพลาดเอา
แลนปูดเบิดเลยบ่สาย
พวดเดียวเบิดก่อเลย
ปวดเดียวแลนเบิดดีนะเจ้าใส่เซฟไว้
เออ นั่นน่ะใส่ลมสู้ซีไว้
แม่ง โครอบขอบเลย เฮ้ยตามมึงดีกว่าไป
ไปไปตาม
ใส่ใส่ใส่กระบอกใส่กระบอกเพิ่มใส่กระบอกเพิ่มเดี๋ยวปืนข่อยไว้นี่ละโอ้ยเอาไปน้ำเพื่อได้ซ้ำ
เออ
ไปไปไป ใส่ใส่
สั่นอยู่
ใจเย็นใจเย็น ว่าแล้วไอ้เบาตรงบ่พลาด บ่จะเฝ้าขึ้นยางเด้อใส่ไว้ซื่อๆ
มาระดับนั้นพลาดยากอยู่
หมานตอนหมานใส่หมานใส่สงกรานต์แต่เช้าเด้อครับนั่นน่ะ
มาแต่เช้าเลย
อุ้ยพุ่นเพิ่นใส่ขวดลอยไปพุ่นแล้วเขาฟังที่ฟังเร็ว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 
ติดฟังแล้วไป นะ ที่แรกว่าสิใส่ขวดหน่อยนะ
ผมนั่งอยู่ฟังนี่ว่าหันนี่อุ้ย ได้ยินเสียงแปดหนึ่งใจหายวาบเลย
แปดบ่ปัวเด้แปดแหลนอึ่งเลย
เออ มันมาเลิก เลิกบันไดเลิกบ่
เลือกเติบศอกกลัว
ขออภัยถ้าเสียงดังไอ้กอกแก๊กๆด้วยครับนั่นน่ะกล่องบ่แหน่นปานใด ตามหลาปลาใหญ่ครับผม เฮ้ยล่ะ
นี่แหละอยู่ช่วงนี้แหละอยู่ปลายพุ่มเนี่ย
ฝากว่าไทยล่ะ
อยู่แถวนี้
ถอดกางเกงเลยเปล่า ถอดกางเกง น้ำตื้นถอดกางเกงลงเลย
ใส่เดียวนี่ใส่ขวด
ขวดอยู่แถวๆนั่นแหละมันบังอยู่
บ่สิเอายิ่งเอานี่ยิ่งเอาเลยนะ เอาสอนเขายิ่งเอาเลย
นะลงหูนั่นละ ลงไปลงไป น้ำตื้นน้ำตื้นไปเลยตื้นแห้งด้วย
เออวะ
เห็นบ่เห็นขวดบ่
พุ่นเลยพร้อม
ไปตาม เขาพุ่มบ่ ตาม โอ้นี่ดิ
ดึกออกแล้วดึกออกแล้ว
ดึกออกแล้วดึกแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นปืนไว้เด้อ ฟ้าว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  มายิงปลาบ่อห่างครับนั่นน่ะ สูไว้เบ้า
อยู่อยู่อยู่
ยังแห้งบ่
ยังไง
ยังแห้งแห้งแห้งอยู่บ่ ปล่อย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  ปล่อยไงครับนั่นน่ะยังแห้ง ปืด เบิ่งมันไปเนี่ยครับปุ่น
เอาไปอยู่เลย
เป็นยังไงที่เอามันอยู่วะ สายเท่าไหร่สายร้อยยี่
สายลอยยี่ บ่ขาดดอก
อย่าให้มันเข้าไอ้ติดฟังเจ้ายางรอไปไปไปดักหนายางรอฟังไว้อย่าให้มันเข้าติดฟัง
ไปอยู่พุ่นแล้วไปทางฟังพุ่นแล้ว
บ่มันแล่นปวดเขาฟังแล้วฮะนี่
ไปแล้ว
ไอ้เบาลงตามลงไปเลยตามขวดไปเลย
เรียนบ่เว้ย
เออ
บ่ได้แค่ตัว
บ่เลิกแห้งบงกลางแห้งตื่นแห้ง เอาไอ้เอาเน็บเอาเน็บหัวไปเลยเอาไอ้พลิกเสือขึ้นมาเน็บหัวไว้ พยายามลากมันเข้ามาฟังให้ได้ค่อยๆอย่าไปฝืน
อย่างมันคือบ่กามอย่างเดียว
นั่นแหละให้ค่อยลงน้ำอยู่บ่
ไปเลย มึงคุยหลังมึงยิงปลาหันหลัง
ที่จังไดน้อครับนั่นน่ะ ใหญ่แห้งครับ สายก็ลอยยี่นึง ไอ้เบาอย่าคุ้มเด้อ ค่อยๆค่อยๆจูงมันมาเรื่อยๆ บ่ต้องก่อสายบ่ต้องก่อค่อยๆค่อยๆจูงมันมา พูนครับปลาใหญ่ไปพูนแล้ว เดี๋ยวข่อยลงไปซอยอ้ายดีกว่า ลงไปซ้ำในน้ำเลย ส่งสีย่อมอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าฟื้นเดี๋ยวข่อยไป กาว่าไอ้ลอยกุลือขึ้นมาข่อยกระซัดเลย หื ใจเย็นไอ้เบาอย่าอย่าฝืนอย่าฝืน กำลังไป เพ่งโป่ง โบเมนไอ้โบเมนหมักถังแก๊สตัว ลองหมักถังแก๊สบ่ ใจเย็นไว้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 อย่าฝืนอย่าฝืน อย่าฝืนอย่าฝืนปล่อยปล่อยปล่อยไม้อย่าอย่าล่างจังสันเออกะว่ามันเลนปล่อยไม้คั่วออกไปยังดึงไม้ แต่ค้างมันไม้ มือไอ้บอไม้มีอะละปล่อยปล่อยปล่อยเล่นไป นั่นละค่อยๆสาวมาไป
เรื่องกีฬาเนี่ย
สาวให้มันลอย
ขึ้นมาเลยมันบ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เนี่ยช่วงช่วงนั้นนี่ตัดหนาเลย
ต้องซอยเห็นโตก่อน
เออเห็นเห็นมาตื่น มันมันตื่นเท่านั้นมันใสเดี๋ยวไป
เห็นแล้วอุ้ย กระพงไง
บ่
เออ อยู่เลิกอยู่เลิกอยู่เลิก มีมีมีหาตัวนี้มีหา
นี่หา
ปล่อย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 
หาหก
ปล่อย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  ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเบิ่งเลนครับนั่นน่ะปล่อยไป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  ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไป
บ่เมื่อยง่ายกับหน้าปลากระพง
อืม จะถือบังได ตามตาม
น้ำน้ำน้ำเบิดแล้ว พากันลุยกันถึงไม้ไม้แตกเบิดแล้ว
บ่เป็นหยังอีกเป็นสิบบอเลย
มันเพิ่นที่เขาไอ้นั่น
ที่เขาไอ้ที่เขาประตู ขึ้นยังลอยยังลอยยัง อย่าให้ไปไกลประตูเด็ดขาด ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว ตาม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  ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆแย่เข้าประตูแย่เข้าประตู
เข้าประตูมันหู
ล้างไว้ล้างไว้ให้มันเจ็บล้างไว้มันเจ็บค่อยไปเองค่อยไปเอง น้ำเลิกน้ำเลิกประตูน้ำเลิก
ประตูน้ำเลิกมันหู
ดึงออกมาดึงออกมา ดึงออกมา ล้างออกมาทางพี่
ลังเทือก็ยอมลังเทือก็บ่ยอมเว้ย
ปลามันยังไงปลาไง
ปลากระพงบ่นี่
กระพงกระพงกระพง ล้างมันเข้ามา ล้างให้มันลอย ปล่อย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 อย่าอย่าอย่าฝืน ปล่อยปล่อยเอามือหูดหูดไว้เอามือหูดหูดไว้ให้มันให้มันเจ็บ ยังจะยังจะเฮ็ดดีบ่กระพงกระพง
เออเฮ็ดดีอยู่
ลอยแล้วยอมแล้วยอมแล้วดึงมา
ยัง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  ยังสูงอยู่
สูอยู่แต่มันเนาะมันลอยแล้ว
เออ มันขึ้นตื่นแล้ว
ขอจังหวะดีๆจัก จักดอก
ใจเย็นใจเย็นจะพายิ่ง จะพายิ่ง ยังแรงอยู่
ขึ้นขึ้นอีกดอกนึง ลอยแล้วลอยแล้วเบาลอยแล้ว ลอยแล้วลอยไว้ลอยไว้
เอา
ถือไอ้เบ้าถือ ถือแล้ว สอดแล้วสอดแล้ว กระพงไอ้เบ้าสิบโลไอ้เบ้า
ใส่
กระพงสิบโลไอ้เบ้า ใจเย็นใจเย็น อย่าฝืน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 เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
กูเถียกสิกูถือเสียดทาก
เออ โอ้ยบ่เสียดเอาไอ้เบ้าไอ้เบ้าจับสองกัน
โอ้บ่ทากนี่ว่า
ไอ้เบ้าถือปืนไอ้เบ้าถือปืนมองมุมไป อุ้ย
ปิดกล้องยัง
ยังไอ้ อุ้ยสิบกว่า ไอ้เบ้า เอาคือเห็นได้วะ
บอกแล้วอย่าให้อายมา
ใหญ่ไอ้ว่าดอกไอ้เห็นข้างไอ้โอ้
บอกแล้วอย่าให้อายมา
ครั้งแรกในชีวิตนี่อุ้มปลาขนาดนี้
นี่ดิดอกยิ่งถากกับบ่ถากเว้ย
บอกของผม
บ่
เออของของไอ้บอกทะลุ
แล้วของกูเลย ฮะ
ไอ้บอกทะลุดากเลย
โธ่ป้านั่น
เออ
สองเซน เป็นสิบ
สิบกว่าครับ สิบสองมี
ติด โอ้ตื่นเต้นโคตรเลย
โอ้ยเอาเมื่อเงี้ยเดี๋ยวยังเหรอ
จังน้อยก่อน เดี๋ยวมาไกลขาดทุนเลย จังน้อยก่อนยังเหรอ
โอ้ มาตอนรับสงกรานต์เดียวกันนะ
โคตรตื่นเต้นเลย
สุดยอด นึกว่าสิบ่ได้
ที่เรียกว่าที่เรียกว่าโมเมนต์ยานโมเมนต์ปลากระพง
กูฝัน ไอ้ไอ้ปลากระพงไอ้บอกขึ้นแหวกเนี่ยปลานูนูแหวกนูแหวกนูแหวกขึ้นทางขึ้นทางนี้หกแห้ง เอาปืนขึ้นไปก่อนก็ได้ เออนั่นแหละ
อู้ใส่ลมสู้ชีพกันว่าใส่เรียบร้อย
เรียบร้อย อุ้ยสิบตัวไหนวะเนี่ยโคตรหนัก เออ
อุ้ยลูกห้อยเลยเห็นบ่นี่
เออห้อย
สุดยอดสองเซน
โอ้
ชื่อ
ย
ใหญ่
ใหญ่เกิน
ใส่ว่ายิ่งถือมึงไงโอ้นี่
นี่คือหัว
เขานี่
นี่เข้ามาหน้าไอ้พ่ออุ้มไอ้พ่ออุ้มไอ้พ่ออุ้มไอ้หน้าเบิ่งเนี่ย อุ้ย อุ้ย สิบสอง
ประมาณสิบสองสิบสามโลติด
โอ้ยโยนโยนยืดยืดขึ้นยืดขึ้น ยืดขึ้น
โตซ้ำกันเลย
เฮ้ยหย่อนแสงมาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ ตามเลยมินิเข้าครับเลยล่ะ เอ้ย
โตซ้ำ โตโตซ้ำคนเบาเลย
ส่วนทองส่วนทอง
โสดใส่ยางสองเส้น
ส่วนทองเนี่ยส่วนทองไอ้นาเบิ่งเนี่ย เอ้ยนานาเอ้ย เอ้ย สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับดีแหละสงกรานต์ ตัวนี้สิบสองแท้ครับนานา
ติด
สองดอกครับยังอยู่เอาอยู่ครับผม
สองดอกยังอยู่
เฮ้ย
เพื่อสิเมื่อยได้เนาะ
ครับ
เกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อนเพื่อสิเมื่อย
เป็นชั่วโมงครับเกือบครึ่งชั่วโมงครับท่านนะ เฮ้ยเบิ้งเทียบก็มินิผมมินิผมยาวเมตรเมตรยี่ครับนั่นน่ะ เบิ้งครับ เป็นเมตรครับ
เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งครับนั่นน่ะ อุ้ย ผมโคตรตื่นเต้นครับครั้งแรกในชีวิตครับผม เดี๋ยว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 ตัดไปตอนสรุปผลงานเลยครับนั่นน่ะ